สปอยนรกผู้กล้าลาโลกแล้ว เปิดมาหน้าฉากต้นเรื่องเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ผู้กล้าชิออนได้ผนึกปีศาจร้ายเอาไว้ ตัดภาพมาทางพระเอกหนุ่มโทกะ โทกะเนี่ยก็เห็นแบบว่าไอ้หัวไชเท้านี่เนี่ยมันสวยดี ก็เลยแบบสวมถุงเท้าให้ ทางยูนะที่เป็นนางเอกและเพื่อนสมัยเด็กเนี่ยก็พูดว่านานี่นะจะสวมถุงเท้าให้หัวไชเท้าทำไมกันเล่า โทกะเนี่ยก็บอกว่าไอ้หัวไชเท้านี่มันเนียนดีนี่มันเหมือนแบบขาที่แบบผู้หญิงดี ก็ต้องแบบสวมถุงเท้าให้มันดูสวยงาม เอาจริงเอาจริงมันทำงี้จริงๆนะ หรือว่าไอ้โทกะเนี่ยมันค่อนข้างเป็นพระเอกที่โรคจิต และก็ดูเหมือนว่าโทกะในติดใจยูนะด้วยที่ว่าขาเนียนเหมือนกันทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆปีศาจเนี่ยก็มา จนมันเนี่ยก็เผลอไปจับขาทำให้ยูนะเนี่ยโกรธตัวมันเนี่ยก็เลยเสนอกับดักในไอเดียของมันเอง ถ้าเกิดว่าปีศาจเหยียบลงไปเนี่ยโดนไม้ไผ่เสียบ ยูนะเนี่ยก็เอาหัวเลยไร้สาระแล้วยูนะก็ไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้ว ในตอนนั้นเองเนี่ยอยู่ๆก็มีปีศาจเนี่ยบุกมา และตัวมันเนี่ยกำลังจะทำร้ายยูนะด้วย ทางโทกะเห็นอย่างนั้นก็จะช่วยยูนะโดยการปิ้งหมู เพื่อจะให้ไอปีศาจเนี่ยมันหิวแล้วมันก็ลงมาเหยียบกับดัก ขนาดนี้ คิดได้ไงเนี่ย ถ้าว่าไม่ใช่ไอปีศาจนั้นมันยิ่งโกรธหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันเกลียดหมูปิ้ง ในตอนนั้นเองจู่ๆท่านผู้กล้าเนี่ยก็โผล่มาช่วย ท่านผู้กล้าก็แบบดูแบบน่ารักมากแบบสีหน้าหวานเจี๊ยบ อ้ายน่ารัก เริ่มอยากเกเรใส่ท่านผู้กล้าละผู้กล้าเนี่ยก็ถามยูนะนะว่าไม่เป็นไรใช่ไหมยูนะเนี่ยก็เปลี่ยนอารมณ์อย่างไวแบบไม่เป็นไรค่ะผิดกับที่แบบคุยกับโทกะเลย ทางไอ้โทกะเนี่ยก็โกรธสุดๆไอ้สีหน้าที่มันยิ้มต่อหน้างั้นมันคืออะไรกันเป็นแค่ท่านผู้กล้าแท้ๆในตอนนั้นเองเนี่ยเสียงท้องของผู้กล้าก็ร้องทำให้ยูนะเนี่ยก็เลยเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้กินผู้กล้าเนี่ยก็บอกว่ามึงรบกวนด้วยนะ แล้วผู้กล้าเนี่ยก็เฮ้ยมีหมูปิ้งตรงนั้นแล้วเนี่ยแล้วผู้กล้าเนี่ยก็เดินไปจะกินนะสุดท้ายก็เหยียบวับแล้วผู้กล้าก็ตายใช่ผู้กล้าก็ตายกูนี่ยังนั่งกระพริบตาเลย เอาจริงเหรอ่ะมันเดี๋ยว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 กูแบบตอนนั้นก็แบบ ตั้งสติไม่ทันเลย กูนี่แบบก็ตะงึงเลยแบบที่ชื่อเห็นแบบชื่อเรื่องว่าผู้กล้าลาโลกแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะ ลาโลกแบบเนี้ยทางชาวบ้านเนี่ยก็ปาหินใส่นะฆาตกรเป็นคนที่ฆ่าผู้กล้าประหารต้องประหารอย่างเดียว feel เงี้ยเลย ทางโทกะเนี่ยก็บอกไม่ใช่มันเป็นอุบัติเหตุใครจะคิดว่ามันโง่ขนาดแม่งเป็นผู้กล้าติดกับดักตายใครคิดมันขนาดนี้วะ แล้วอีกอย่างนะคือแบบเล่าให้ใครฟังเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อหรอกทางชาวบ้านเนี่ยก็ว่าเออก็จริง แล้วว่าแต่จะทำกันกับท่านผู้กล้าดีเนี่ยสุดท้ายแล้วไอ้โทกะเนี่ยมันก็เลยเสนอไอเดียแบบฝังศพเลย ชาวบ้านเนี่ยก็ว่าโอ้โหสมแล้วกับที่เป็นชายที่แบบฆ่าผู้กล้าได้ ทางโทกะเนี่ยพอตื่นมาอีกวันเนี่ยก็ตกใจ เพราะว่าส่วนร่างกายแล้วพวกนี้มันเหมือนแบบกลายเป็นผู้กล้าไปแล้ว มันก็เลยใช้โอกาสนี้แหละไปหายูนะ ซึ่งยูนะเนี่ยก็สงสัยนะว่าแบบไหนผู้กล้าตายไปแล้วไม่ใช่หรอ มันเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ตาย แล้วมันก็เนี่ยก็หลอกให้ยูนะเนี่ยใส่ชุดตามที่มันต้องการ แต่ทว่ายูนะเนี่ยก็ได้กลิ่นตุ่ๆนะทำไมผู้กล้าเนี่ยตัวเหม็นจัง ก็เลยเอาท่อนไม้เนี่ยฟาดผู้กล้าเต็มๆเลย ทางโทกะเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวช้าก่อนเขาเนี่ยคือโทกะเอง พร้อมกับแบบพูดหลักฐานให้ดูว่าเขาเนี่ยคือโทกะจริงๆ โดยการพูดเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีก่อนที่ว่ายูนะเป็นคนเล่าให้โทกะฟังคนเดียวเนี่ย แล้วยูนะเนี่ยก็ถามนะว่าแล้วทำไมนายถึงมาอยู่ในร่างของผู้กล้าได้ล่ะ โทกะเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยก็ไม่รู้หรอกตื่นมาเนี่ยฉันก็มาอยู่ในร่างนี้เอาซะแล้วเหมือนจะเป็นเวทสลับร่างหรือสักอย่างอะในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงผู้หญิงเนี่ยพูดมาจากสวนนะว่า ใช่แล้วดูง่ายชะมัดเลยนะเนี่ยสมกับที่เป็นแบบคนที่สามารถฆ่าผู้กล้าได้ใช่แล้วไอ้เสียงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มาจากไหนหญิงสาวโลลี่ผมขาวเนี่ยก็ตกไปตรงนั้นเธอเนี่ยก็บอกนะว่าเธอเนี่ยเป็น Necromancer ชื่อว่าอันลี่เฮดเวิร์ดเธอเนี่ยก็บอกนะว่าเธอเนี่ยเป็นคนสลับร่างให้เองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วยเธอก่อนเธออธิบายทุกอย่างให้ฟังเธอเนี่ยก็บอกทุกอย่างนะว่าเธอเนี่ยแบบเห็นทุกอย่างเลยทั้งหมดเลยว่าผู้กล้าเนี่ยตายเพราะอะไรยังไงอะฉันนี่ก็เลยแอบตามไปดูไม่คิดว่าจะแบบวางกับดักซ้อนไม่ขนาดนี้สมแล้วแหละกับที่เป็นชายที่แบบสามารถฆ่าผู้กล้าได้และแถมยังเกือบฆ่าชายคนนี้ได้อีกด้วยอุ้ยสุดยอดมึงโง่กันเองนะเนี่ย โทกะเนี่ยก็ว่าไม่ใช่นะเฟ้ยเธอเนี่ยติดกันเองต่างหากล่ะแล้วโทกะเนี่ยก็บอกว่ารีบกลับคืนร่างเดิมให้ฉันได้แล้วฉันน่ะไม่ได้อยากเป็นผู้กล้าเลยงั้นหรอกนะอันลี่เนี่ยเธอก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอเนี่ยเคยรับปากกับผู้กล้าไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผู้กล้าตายเนี่ยจะต้องหาผู้สืบทอดของผู้กล้าแต่ถ้าเกิดว่านายคิดจะไม่เป็นผู้กล้าต่อแล้วก็ตอนนี้ร่างของนายอยู่ใน item อยู่ก็คือสุสานคนเป็นถ้าเกิดว่าฉันทำอะไรกับกล่องนี้แล้วก็นายก็ต้องตายก็เลยต้องทำให้โทกะเนี่ยกลายเป็นผู้กล้าไปตลอดเธอเนี่ยก็บอกนะว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าไอ้ร่างที่เป็นซอมบี้เนี่ยจะฟื้นกลับมาคืนเองส่วนในระหว่างนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เดินทางเถอะใช่แล้วและตัวของโทกะเนี่ยก็ใช้แบบชื่อเสียงของผู้กล้าเนี่ยในการแบบต้มตุ๋นเอาของฟรี เอาจริงเอาจริงกูไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยมันเอาจริงๆจนกระทั่งมันก็มีสาวๆเนี่ยชวนไปลงอ่างแต่สาวๆพวกนั้นเนี่ยก็สงสัยนะว่าทำไมผู้กล้าเนี่ยตัวเหม็นจังผู้กล้าเนี่ยก็บอกว่าเดินทางหลายวันไม่ได้อาบน้ำอะไรพวกนี้แต่ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีชายร่างใหญ่เนี่ยเดินมาแล้วก็บอกว่าผู้กล้าตัวจริงสินะถ้างั้นข้าเนี่ยแบบขอดวลกับท่านหน่อยแล้วกันดวลกับท่านแบบนี้ถึงข้าตายก็ไม่เสียดายหรอกรู้สึกเป็นเกียรติด้วยซ้ำพอลองดวลจริงๆเนี่ยโทกะฟันทีเดียวแบบดาบงอชายคนนั้นเนี่ยก็อ้าวไม่ใช่ผู้กล้าตัวจริงนี่หว่าแล้วก็ต่อยลูกตาหลุดเลยกลับมาทางด้านของยูนะทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังเลือก quest อยู่เลยในตอนนั้นเองเนี่ยจู่ๆคนชื่อคาเนี่ยก็เดินมาคนคนนี้เนี่ยก็คือมือขวาของผู้กล้าก็เดินเข้ามาทักทายกับยูนะนะไม่ต้องเกรงหรอก ไม่ต้องเกรงหรอก เรื่องมึงจะ act เพื่อ อันลี่เนี่ยก็เลยตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้ฟังว่าผู้กล้าเนี่ยตายแล้วทางด้านโทกะตอนนี้เนี่ยก็จะโดนประหารอยู่แล้วล่ะในตอนนั้นเนี่ยคาเนี่ยก็บอกให้หยุดก่อนแล้วเขาเนี่ยก็ตัดเชือกออกแล้วก็ให้ผู้กล้าเนี่ยแสดงให้ดูว่าเนี่ยคือผู้กล้าตัวจริงใช่คาเนี่ยก็บอกให้ตั้งสมาธินะแล้วก็เรียกดาบยักษ์ศักดิ์สิทธิ์นี่ออกมาโทกะก็ทำตามแล้วดาบยักษ์เนี่ยมันก็ออกมาจริงๆทำให้โทกะเนี่ยก็พ้นข้อกล่าวหาแล้วคาเนี่ยก็พาผู้กล้ากลับมาหาพวกอันลี่อันลี่เนี่ยก็บอกนะว่าตัวของผู้กล้าเนี่ยจะต้องเป็นผู้สืบทอดต่อไปทางโทกะเนี่ยก็พยายามปฏิเสธเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมหรอกและอีกอย่างคือต่อสู้ตอนนั้นทำไมพลังถึงไม่เท่ากับผู้กล้าล่ะอันลี่เนี่ยก็บอกว่าเพราะว่าพลังเวทของนายเนี่ยมันน้อยยังไงล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องนั้นหรอกนะมันขึ้นอยู่กับแบบพลังเวทเพราะงั้นสิ่งที่นายยืมมาเนี่ยก็มีแค่ร่างของผู้กล้าแค่นั้นแหละอันลี่เนี่ยก็ลองยื่นผนึกให้ดูเลยดูซิว่าโทกะเนี่ยพลังเท่าไหร่ใช่แล้วโทกะเนี่ยก็พลังแค่เลเวล1แล้วก็คือเทียบเท่ากับทารกส่วนยูนะเนี่ยก็ไม่ต่างกันพลังแค่2ทางคายเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าจะเป็นผู้สืบทอดผู้กล้าให้เองแต่อันลี่เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าผู้กล้าเนี่ยได้เคยพูดไว้ว่าให้แบบผู้ที่สืบทอดเนี่ยก็คือคนที่สามารถฆ่าผู้กล้าได้สามารถฆ่าผู้กล้าได้กูฆ่าได้เหมือนกันไม่คิดว่าจะบัดซบขนาดนี้มันจะโง่มากขนาดนี้ คายเนี่ยก็ชี้ดาบไปเลยงั้นเหรอถ้างั้นว่าถ้าเกิดฉันฆ่านายได้ฉันก็จะสืบทอดผู้กล้าน่ะสิทางคายเนี่ยก็บอกขึ้นมานะว่าฉันแค่ล้อนายเล่นน่ะในคืนนั้นเองเนี่ยโทกะเนี่ยก็คิดนะว่าจะเป็นผู้กล้าต่อไปจะดีเหรอถ้าปล่อยไว้งี้ศพมันก็จะแบบเหี่ยเท่าขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยจนเหลือแค่แต่กระดูกอ่ะเพราะงั้นคืนนี้มันก็จะขโมยผลึกเวทก็คือเอาร่างเดิมของมันเนี่ยกลับมาคืนก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยหาวิธีแบบกลับคืนร่างเดิมพอไปถึงเนี่ยยูนะก็ดันพลิกตัวทำให้มันก็เห็นต้นขาของยูนะมันเนี่ยก็ถูมือเลย <laughs> ขาอ่อน และพอมันเห็นขาอบอุ่นแบบเนียนอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยสวมถุงเท้าให้มันก็จะเห็นได้ว่าขาอบอุ่นคู่กับถุงเท้าเนี่ยเป็นการโชว์ต้นขาที่ดีที่สุดแต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยจู่ๆเนี่ยก็มีคนมามันก็เลยไปแอบก่อนและคนที่มาเนี่ยก็คือคายทางคายเนี่ยต้องการจะแทงไอ้ผลึกนั้นจริงๆอ่ะเพื่อฆ่ามันแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าผลึกเนี่ยมีการป้องกันตัวเองทั้งสองเนี่ยก็สะดุ้งตื่นอันลีเนี่ยก็บอกนะว่าระบบนี้มันทำงานเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนคิดจะทำอะไรแน่นอนยูนะเนี่ยก็หันไปเห็นถุงเท้ามันก็เลยอ๋อคนร้ายหนีไปได้ไม่ไกลหรอกแล้วยูนะเนี่ยก็ไปหาโทกะพร้อมกับซัดโทกะทะน่วมและตอนเช้าทั้งสี่เนี่ยก็ต้องไปปราบปีศาจทางคายเนี่ยก็ถามนะว่าไปโดนอะไรมาน่ะโทกะเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรพวกเนี้ยเมื่อคืนเนี่ยมันมีคนร้ายแต่ทางคายนี่ก็แบบโอ้เหรอมันเป็นพอจำได้ไม่เป็นใครอ่ะโทกะเนี่ยก็ว่าไม่เห็นเลยแต่ในใจนี่มึงนั่นแหละไอเด็กขี้ไอสัตว์มึงจะฆ่ากูไม่ใช่เหรอไอเวร ใช่แล้วพอมาถึงเนี่ยก็เจอปีศาจจริงๆคายเนี่ยก็บอกนะว่าลักษณะหัวสีดำนั่นน่ะนี่เนี่ยก็คือปีศาจระดับกลางใช่และปีศาจตัวนี้เนี่ยมีความสามารถวาร์ปได้ทำให้ทุกคนที่มาเนี่ยก็ต้องกลัวกับมันรวมถึงโทกะด้วยก็วิ่งหนีไปด้วยเหมือนกันทว่าทางปีศาจเนี่ยก็ไปจัดการไอ้เจ้าโทกะโทกะเนี่ยก็ยังไม่ตายเพราะว่าเป็นซอมบี้มันก็เลยชี้ให้ดูเลยไอ้ปีศาจนั่นน่ะมันเคลื่อนที่ตามไอ้ที่ว่ามัน mark ไว้อย่างนั้นน่ะคายก็เลยเปิดใช้เวทมนต์สามารถจัดการปีศาจนั้นได้อย่างสบายๆและปีศาจนั่นเนี่ยก็ drop ผลึกออกมาให้เป็นหัวใจของปีศาจซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ผลึกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ความสามารถของปีศาจนั้นได้ตัวของคายเนี่ยก็ได้มอบให้กับยูนะคำว่าแต่ตอนนั้นเองเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็แตกตื่นมากเลยเพราะว่าปีศาจเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะสิผู้กล้าเนี่ยก็เห็นแล้วว่าปีศาจมันเยอะมากมันมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นมันก็คือวิ่งไอ้สัส ผู้กล้าเนี่ยก็จะวิ่งไปที่ปราสาทของปีศาจเลยยูนะเนี่ยก็สงสัยนะว่าจะไปทำไมอ่ะโทกะเนี่ยก็บอกนะว่าไปเถอะนะข้างนอกมีปีศาจเยอะขนาดนี้แสดงว่าข้างในมันน่าจะไม่มีแล้วอ่ะอีอันลี่เนี่ยก็จะอวยใหญ่เลยนะโอ้สมกับเป็นท่านผู้กล้าจริงๆจะรอให้ไปข้างในสินะปีศาจจะได้เข้ามาได้ไม่เยอะมากเยี่ยมจริงๆไม่ใช่หรอกมั่ว ทว่าพอมาข้างในเนี่ยปีศาจมันก็ยังหลงเหลืออยู่อันลี่เนี่ยก็เลยใช้ความสามารถของ Necromancer แล้วก็ทำให้กระดูกพวกนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้พร้อมกับว่ามันเสริมพลังเวทให้ด้วยทางโทกะตอนนั้นเนี่ยก็ถูกละลายมือใช่เมื่อที่ปีศาจปล่อยมาเนี่ยเป็นกฎโทกะเนี่ยก็บอกให้ยูนะระวังว่ายูนะเนี่ยก็พลาดไปโดนวับเปื่อยเลย อ้ายกูคุ้ม อยากอยู่ตอนนี้ยาว ยูนะเนี่ยก็ตกใจกลัวจนวิ่งไปทางโทกะเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วว่าตอนนี้เนี่ยโทกะจะต้องไปช่วยยูนะก่อนก็เลยพุ่งตรงเข้าไปหายูนะพร้อมเอาชุดชั้นในไปให้ในตอนนั้นเองเนี่ยไอปีศาจกดเนี่ยมันก็ตามมาทันทางโทกะเนี่ยก็เริ่มใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นแล้วก็เลยทำให้ไอ้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยืดออกไปพร้อมรัดตัวปีศาจไว้ดูเหมือนว่าไอ้ดาบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ความรู้สึกนึกคิดของเราอย่างนั้นอ่ะถ้าเราคิดว่าดาบมันจะต้องคดงอมันก็คดงอตามความคิดอย่างเงี้ยปีศาจเนี่ยก็บอกนะว่าต้องละลายผู้หญิงคนนั้นให้หมดเพื่อจะได้เห็นขาอวบอึม กูไม่ได้ล้อเล่นมันพูดจริงๆโทกะเนี่ยก็เริ่มใจอ่อนนะบ้าๆน่ะมันเป็นพวกเดียวกับเรานี่หว่ายูนะก็เลยถีบพวกมัน2ตัวเนี่ยพร้อมกันไปเลยทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยจู่ๆเนี่ยคายเนี่ยก็โผล่มาพร้อมทุบที่คอของยูนะทำให้ยูนะเนี่ยสลบไปคายเนี่ยก็บอกนะว่าถึงเวลาตายของนายแล้วใช่ทางโทกะเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละคายเนี่ยก็ว่างั้นเหรอเมื่อก่อนฉันเป็นผู้สืบทอดโดยตรงแท้ๆทั้งที่ฉันเนี่ยมีสายเลือดชั้นสูงคนที่ควรถือครองดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ควรเป็นฉันถ้าไม่มีชิออนฉันก็คงได้ตั้งนานแล้วจนผ่านมาเนี่ยฉันก็เลยคิดได้ว่าถ้าในเมื่อถือครองดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ก็ย้ายตัวเองมาให้เป็นชิออนไปเลยและมันเนี่ยก็จะเตรียมฆ่าโทกะเนี่ยทิ้งแล้วเพราะว่าในตอนนั้นเองยูนะเนี่ยก็ฟื้นมาพอดีพร้อมถีบคายในไปติดกำแพงและแถมนำซ้ำในขณะเดียวกันอันนี้ก็ควบคุมปีศาจกดเนี่ยมันลายเสื้อมันทิ้งคายเนี่ยก็ปิดไม่ทันเลยกูนี่ก็ปิดแทบไม่ทันไอสัตว์เอ้ย รับประกันเลยว่าถ้าเกิดว่ากูได้ปิดยาวๆเงี้ยถ้าในเนื้อเรื่องมันมีปีศาจกดเยอะนะก็บอกเลยกูได้ปิดจริงๆปิดสติ๊กเกอร์เหรอปิดคลิป ทางไอ้คายเนี่ยก็พูดดูถูกนะว่าชิออนเธอเนี่ยก็ใกล้หมดพลังแล้วไม่ใช่เหรอแถมหนำซ้ำที่เธอสามารถควบคุมพวกนั้นได้อะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของเธอเนี่ยก็เป็นผลึกของปีศาจเพราะงั้นฉันก็จะฆ่าเธอเหมือนกันทางโทกะเนี่ยก็เห็นเป็นสุภาพบุรุษมากโทกะเนี่ยมันก็เลยคิดนะว่าถ้าเกิดชิออนหมดพลังแล้วทุกคนแบบดูรู้กันเงี้ยมันไม่น่าไหวมันไม่น่าไหววิ่ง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  ทางโทกะเนี่ยก็ได้โอกาสก็เลยหาที่แอบก่อนทางอันลีเนี่ยเธอก็บอกนะว่าถ้าเกิดว่าจะฆ่าเธอตอนนี้เนี่ยเธอก็ไม่โกรธหรอกอดีตของเธอเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเธอก็เป็นมนุษย์นี่แหละแต่ถูกจองจำในนรกทำให้ร่างกายเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพผมขาวตาแดงก็มาจากเรื่องนี้นี่แหละโทกะเนี่ยก็เป็นสุภาพบุรุษมากก็เลยบอกไปว่าจริงๆอะฉันโคตรโกรธเธอนะฉันเนี่ยอยากจะฆ่าเธอแต่ว่าฉันว่าไม่หรอกฉันว่าเราไปต่อสู้ด้วยกันเถอะอนาคตข้างหน้าเนี่ยเธอต้องโตขึ้นมาและกลายเป็นสาวที่ต้นขาอบอุ่มแน่ เฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยพูดจริงๆอันนี้เนี่ยก็ว่าต้นขาอบอุ่มงั้นเหรอได้ค่ะจะรีบโตไวๆนะคะแล้วหลังจากนั้นทั้งสามเนี่ยก็ออกมาต่อสู้กับคายพอคายเดินออกมาเนี่ยอันลีเนี่ยก็ปล่อยปีศาจกดใส่ทว่าปีศาจนั้นเนี่ยก็ถูกจัดการซะแล้วโทกะเนี่ยก็จับตัวอันลีไว้แล้วก็บอกว่าฉันขอยอมแพ้จัดการเยนี่ซะแต่ว่าไว้ชีวิตฉันแล้วเถอะคายเนี่ยก็ยิ้มแล้วเจ้าหมอนี่เนี่ยมันกระจอกจริงๆถึงขั้นยอมแพ้ทิ้งดาบไว้งี้เลยเหรอพอคายยกขึ้นมาดูเนี่ยอ้าวเฮ้ยทำไมดาบมันหักแล้วเนี่ยโทกะเนี่ยก็บอกว่านั่นเป็นดาบปลอมนะสิ คาเนี่ยก็เลยถามกลับมาว่าแล้วของจริงเนี่ยอยู่ไหนโทกะเนี่ยก็บอกนะว่าอยากจะรู้งั้นเหรอของจริงอ่ะถูกตั้งไว้ตรงนั้นต่างหากล่ะถึงฉันจะไม่ใช่ผู้กล้าที่เก่งกาจอะไรนะแต่ฉันเนี่ยถนัดเรื่องการวางกับดักมากๆเลยและกับดักที่ฉันชอบเนี่ยก็คือหลุมพรางยังไงล่ะทำให้คาเนี่ยก็แบบพลาดท่าตกหลุมพรางไปแล้วก็จมน้ำไปสรุปแล้วไอสิ่งที่มันแก้ทางแบบผู้กล้านี่ก็คือหลุมพรางใช่ไหมเรื่องนี้สิ่งที่แก้ทางผู้กล้าไม่ใช่ปีศาจสิ่งที่แก้ทางผู้กล้าก็คือหลุมพรางโง่ๆ